อาเบ๊นเอ้ยอยู่ไหนวะ
ที่อยู่มา
มาหาม่าหน่อยสิ
โอ้ยอาม่า ทำไมตอนตั้งนานไม่เรียกทำไมต้องเรียกตอนขี้ตลอดเลยวะเนี่ยฮะ
ก็คอแห้งอ่ะชงชาให้ม่ากินหน่อยสิ
จะเอาชาจีนหรือชาไทย
ชาไทยสมุนไพร
แล้วสั่งอย่างนี้จะไปหาไงนี่นี่
ก็มึงไปหามา
จะเอาใส่แก้วหรือใส่กา
มึงจะถามหาพ่อมึงเหรอมึงโคตรกวนตีนเลยนะ
มันก็ต้องถามใช่ไหม
ถามแล้วถามอีกยังไปชงไอ้เหี้ยกวนตีน
มา เอาหวานมากหรือหวานน้อย
เอาหวานน้อย
ทำไมอ่ะ
ก็ชอบหวานน้อยอ่ะอาม่าก็หวานอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องหวานหวานเยอะ
ที่บอกว่าหวานอยู่แล้วนี่คือมีคนรักเหรอ
ความรักพ่อมึงสิเบาหวานกูอ่ะมีเยอะแล้ว
จะเล่าทำบ้าอะไรเนี่ยโอ้ย
เป็นไง
อะไรกัน
ทำไมวะ หมอเขาให้กูงดแป้ง
เออ
กูหลายวันแล้วมันไม่ได้ปะแป้ง ตัวเหนียวหมดอ่ะทำไมวะ
เขาไม่ได้หมายถึงแป้งอันนั้นเขาหมายถึงแป้งที่เป็นอาหาร
แป้งที่เป็นอาหาร
เออ
อ๋อไม่ใช่แป้งทาตัว โคตรแม่งไม่รู้อ่ะกูก็ไม่รู้ นึกว่าแป้งแป้งทาตัว
สรุปเอาชาไทยอุ่นๆนะหวานน้อยๆ
เออ เออ
เดี๋ยวนี้แพรวพราวแล้วเนี่ยอืมเดี๋ยวไปชาชงให้
เออเออ ไปรีบๆไปเอามา
เออเดี๋ยวนี้ดีไว้มากเล่นดีมากเลย อาม่าชามาแล้ว
เออขอบใจขอบใจ
ลองดูลองดู มาเต็มขนาดนี้รสชาติดีใช่ไหมม่า
มันร้อน
อืมเอาดีๆดิ
รสชาติมันก็ดีอ่ะกินแล้วมันก็ลื่นคออ่ะ
อืม
เออไอ้ไม่นั่นนี่มันเป็นชาอะไรวะ
นี่ไงที่อาม่าถามหาเนี่ย ชาจินตะวันชาผสมสมุนไพรช่วยลดน้ำตาลในเลือดผลิตจากสารสกัดธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยชัวร์ อันนี้รู้ป่าวว่ามันมีส่วนผสมของผักเชียงดาด้วยนะซึ่งวงการแพทย์เนี่ยเขาให้การรับรองว่ามันมีสรรพคุณในการลดน้ำตาลในเลือดด้วยมาก ที่สำคัญนะจินตะวันนี่เขาผลิตมานี่ในรูปแบบแคปซูลด้วยไว้ทานคู่กันมาก ทีเนี้ยเห็นผลไวปลื้ดเลยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด
ยี่ห้ออะไรนะ
จินตะวัน
ชาลาวัน
จินตะวัน
ชินยวัน
จินตะวัน
จินตะวัน
อ่านี่ครับชาจินตะวันชาผสมสมุนไพรช่วยลดน้ำตาลในเลือดผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินแล้วลื่นคอ
กินแล้วมันลื่นปืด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 
พอแล้วที่สำคัญเนี่ยลดน้ำตาลในเลือดด้วย
ใช่
สามารถติดตามรายละเอียดและสั่งซื้อสินค้าได้ที่นี่เลยครับวันนี้ชาจินตะวันยังเปิดโอกาสให้ทุกคนที่อยากสร้างรายได้นะครับสามารถสมัครเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายได้อีกด้วยนะฮะสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ พิเศษครับโปรโมชั่นสำหรับเดือนแห่งความรักนี้ฮะเพียงกดไลค์เพจจินตะวันและกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ครับรับส่วนลดพิเศษจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ โอกาสแบบนี้มามอบสิ่งดีๆให้กับคนที่คุณรักกันนะครับ
นวดข้างนี้มั่งสิข้างโน้นชาหมดแล้วมานวดข้างขวาสิเอ้
อ่า
เอา
ราคานี้ชาราคานู้นอะไรอ่ะ
ข้างนี้ก็แฟร์ เออมานวดข้างฝา
ข้างนี้ชาข้างนู้นกาแฟ
เออ
ไปเปิดเพจเล่นหน้าบ้านหน่อยมาไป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 เล่นปากซอยไป
เออ ไป ไป